นักพัฒนาชุมชนเจ้าพนักงานพัฒนาชุมชนสังกัดหน่วยงานไหน และใครเป็นผู้บังคับบัญชาของพัฒนาชุมชนและเจ้าพนักงานพัฒนาชุมชนท้องถิ่นไปดูครับคลิปนี้มีคำตอบกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้เพจภาค ขพัฒนาชุมชนท้องถิ่นพชสายเหนียวด้วยนะครับ ใครสนใจหนังสือคู่มือเตรียมสอบท่านทักไปที่เพจได้เลยนะครับ ทั้งนักพัฒและเจ้าพนักงานพัฒนาชุมชนไปดูกันเลยนะครับโครงสร้างผมจะอธิบายคร่าวๆให้ท่านนะครับ ทางบนสุดนี้ หลายท่านอาจจะมองว่าเอ๊ะอันนี้อาจจะเป็นอุโบสถหรือศาลาวัดหรือเปล่า ให้ดูเป็นสำนักงานนะครับที่นักพัฒและเจ้าพนักงานพัฒนาชุมชนไปปฏิบัติหน้าที่นะเป็นสำนักงานนะครับเนี่ยตึกแต่บางที่ก็เหมือนนะครับเหมือนศาลาจริงๆนี่นะครับก็ไม่ว่ากันเนาะอยู่ที่บริบทของ นั้นนะครับ มีสำนักงานปฏิบัติงานเนี่ยก็เห็นของเพื่อนๆหลายที่เนาะโอ้ใหญ่หรูหรา ก็ท่าดีนะครับก็ขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละพื้นที่นะครับทีนี้ ตัวนี้นะครับท่านมาดูนะครับว่าเราเนี่ย นักพัฒเจ้าพนักงานพัฒนาชุมชนท้องถิ่นสังกัดที่ไหนผมเห็นหลายที่นะครับ ยังให้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนไปหน่อยนะครับ ของเราเนี่ยจะสังกัดที่อปทนะครับซึ่ง พระราชบัญญัติบริหารราชการแผ่นดินบอกว่าการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยแบ่งเป็นสามใช่ไหมครับส่วนกลางภูมิภาคท้องถิ่นใช่ไหม เพราะในท้องถิ่นเนี่ย มาพูดถึงตำแหน่งของนักนะนักพัฒนาชุมชนและเจ้าพนักงานพัฒนาชุมชนนะครับท่านมาดูนะว่าใครเนี่ยเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดซึ่งข้อนี้เคยออกสอบนะครับเมื่อปี เมื่อปีหกสิบหรือหรือหกสิบสี่น่าจะหกสิบถ้าผมจำไม่ผิดนะว่าใครเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของนักพัฒนาชุมชนเอาแล้วสิ ตำราบางเล่มหน้าปกเขียนว่านักพัฒนาชุมชนแล้วก็กรมส่งเสริมจุดๆตัวใหญ่ซะด้วยบางคนก็เขวไปเลยนะครับทำให้ตอบผิดพลาดนี่ท่านมาดูนะครับนักพัฒนาอยู่ตรงนี้สมมติเราอยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน แล้ว มีผ่านใครบ้างนะครับผ่านใครบ้าง นักพัฒเนี่ยบางที่ก็จะมีกองมีสำนักนะครับถ้าเป็นเทศบาลใหญ่เทศบาลนครก็เป็นสำนักสำนักอะไรถ้าเป็น อบตเล็กๆอบตเทศบาลเล็กๆก็บางทีก็ขึ้นอยู่กับสำนักปลัดบ้างนะครับถ้าที่ไหนเขาแบ่งส่วนงานก็จะขึ้นกองสวัสดิการบ้างสำนักเกี่ยวกับเรื่องของสวัสดิการบ้างนะครับถ้ามาดูนี่นักพัฒนะครับ ผ่านมาเป็นกองนะครับ บางที่อยู่สปก็คือสปนี่คือสำนักปลัดนะครับสำนักงานสำนักปลัด สำนักปลัดและทีนี้การปฏิบัติหน้าที่นะบางที่ก็ขึ้นตรง นะครับบางที่ก็ขึ้นตรงหัวหน้าสำนักปลัดเลยบางที่ก็ขึ้นตรงที่ผอไปเลยบางที่ก็มีหัวหน้านะครับมีหัวหน้าฝ่ายพัฒนาชุมชนหัวหน้าฝ่ายส่งเสริม อะไรต่างๆหัวหน้าฝ่ายสังคมสงเคราะห์หรืออะไรต่างๆนะครับอันนี้หัวหน้าฝ่ายอำนวยการหัวหน้าฝ่ายพนักงานทั่วไปก็แล้วแต่โครงสร้างของพื้นที่นะครับทีนี้ เราก็มีผอนะครับมีหัวหน้าสำนักปลัดเรียบร้อยแล้วแล้วแต่ว่าจะไปขึ้นที่ไหนนะครับจะไปทางนี้ก็ได้จะไปทางนี้ก็ได้ มาขึ้นตรงนะครับมาขึ้นดิ่งมาตรงนี้ มาที่ บังคับบัญชานะครับที่กำกับดูแลข้าราชการฝ่ายประจำก็คืออะไรครับปลัดนะครับปลัดหรือรองปลัดแล้วแต่บางที่ก็จะมีรองเขามอบหมายให้นะครับทีนี้ท่านมาดูว่าจากท่านปลัดไปเนี่ยที่เป็นนายกนะครับนายกนะนายกเป็นอะไรครับ ผู้บังคับบัญชานะครับสูงสุดนะครับสูงสุดของนักพัฒนาชุมชนเจ้าพนักงานพัฒนาชุมชนนะครับบางทีนะครับบางที่เขาก็จะให้รองเนี่ยที่ได้รับมอบหมายมากำกับดูแลมาปฏิบัติหน้าที่ดูแลแต่ละกองแต่ละฝ่ายก็แล้วแต่ว่านายกจะมอบหมายส่วนงานให้ใครนะครับท่านเข้าใจแล้วนะ เคยมีคำถามนะครับเมื่อปีนั้นถามว่าผู้บังคับบัญชาสูงสุดของนักพัฒนาชุมชน คือเอาละสิมีช้อยนายกรัฐมนตรีเอาโผไหนมาพัฒนาการพัฒนากร พัฒนาการเอาละผู้ว่าไม่มีสักที่ไม่มีสักช้อย แต่ผมคิดว่าตอนนั้นน่าจะช้อยผิดนะครับที่จริงเนี่ยข้อนี้น่าจะเป็นนายกอบท นะครับนายกอบท ซึ่งพัฒนากรนายกเนี่ยระดับประเทศสูงสุดไม่ใช่พัฒนากรอำเภอเราไม่ไม่ได้สังกัดข้าราชการพลเรือนนะครับเราเป็นสังกัดพนักงานท้องถิ่นพนักงานส่วนตำบลพนักงานเทศบาลนะ ข้อนี้นะครับถ้ามีว่านายกอบทเนี่ยตอบเลยป๊อกเลยข้อนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขายกผลประโยชน์ประโยชน์ให้จำจำเลยไหมนะครับตอนนั้น ข้อนี้ตอบนายกอบทนะครับไม่ว่าจะเป็นนายกอบตนายกอบจนายกเทศบาลนะครับตอบได้หมดเลยป๊อกเลยข้อนี้ส่วนกรมนะครับมีหน้าที่กำกับดูแลหรืออะไรอะไรที่เกี่ยวกับตามอำนาจหน้าที่ของเขานะครับเราไม่ได้สังกัดกรมส่งเสริมเราสังกัดอปทนะครับข้อนี้มีคำตอบนะครับ คำตอบอีกข้อหนึ่งนะครับท่านดูนะว่าการทำงานของนักพัฒนาชุมชนเราเนี่ยจะต้อง จากข้างล่างนะครับจากข้างล่างท่านท่านเห็นไหมท่านเห็นลูกศรไหมครับจากข้างล่างขึ้นไปสู่ด้านบนแล้วแปลงเป็นนโยบายนะครับมาสู่มาสู่พี่น้องประชาชนนะครับ ถึงการปฏิบัติต่างๆกลับมานะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นประชาชนในชุมชนนะครับ ประชาชนในชุมชนอาจจะเหมือนมนุษย์ต่างดาวไปหน่อย ต้องขออภัยเราต้องทำงานนะครับผ่านกลุ่มองค์กรนะครับที่มีอยู่ในชุมชนเหมือนที่คลิปผ่านๆมาบอกว่าสตรีแม่บ้านผู้สูงอายุกลุ่มต่างๆกลุ่มสตรี นะครับกลุ่มสภาเด็กและเยาวชนทุกกลุ่มนะครับ เราจะต้องอะไรครับควบคู่กันไปใช่ไหมครับทั้งทางด้านวัตถุและด้านจิตใจในการพัฒนาต้องควบคู่กันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางไฟฟ้าน้ำประปาอันนี้อาจจะเป็นไฟฟ้า อันนี้ท่านที่เห็นไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวนะแต่ว่าเป็น หอประปาแค่เป็นประปาหมู่บ้านกันแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นสะพาน นะครับเป็นต้น การปฏิบัติงานของเราเนี่ยจะควบคู่กันไปนะครับท่านโฟกัสให้ถูกจุดถูกที่นะ